นี่คือ eSpring เทคโนโลยีการกรองน้ำภายในครัวเรือนชั้นนำระดับโลก ชุดไส้กรองของเครื่องกรองน้ำ eSpring ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้คุณเปลี่ยนเพียงประมาณปีละ1ครั้ง หรือเมื่อครบ 5,000 ลิตร แล้วแต่กำหนดใดถึงก่อน เทคโนโลยีสมาร์ทชิพล้ำสมัยที่ช่วยจดจำอายุการใช้งานของชุดไส้กรองทำให้คุณทราบเมื่อถึงเวลาเปลี่ยน ลองมาดูภายในเครื่องกรองน้ำ eSpring ว่า Smart Chip ทำงานอย่างไร เราจะสาธิตโดยใช้เครื่องทดสอบแบบใสพร้อมแบบจำลองชุดไส้กรอง ชุดไส้กรองใหม่จะมีการตั้งโปรแกรมอายุการใช้งานของไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์และหลอดอัลตราไวโอเลต Smart Chip ที่อยู่ในชุดไส้กรองจะเก็บข้อมูลจากหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ของ eSpring ซึ่งจะบันทึกระยะเวลาการใช้งานและปริมาณการใช้น้ำเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องของอายุการใช้งานที่เหลืออยู่ของชุดไส้กรอง โดยสังเกตได้จากหน้าจออิเล็กทรอนิกส์หากเป็นชุดไส้กรองใหม่จะแสดงแถบสีฟ้าเต็มทั้ง 4 แถบในการสาธิตการทำงานของ Smart Chip เราจะวางหน้าจอบนเครื่องที่มีชุดไส้กรองที่ผ่านการใช้งานแล้ว จากนั้นใช้เครื่องปั๊มอากาศซึ่งจำลองการไหลของน้ำ เมื่อน้ำไหล Smart Chip จะส่งสัญญาณไปยังหน้าจอ พร้อมส่งเสียงเตือนอย่างต่อเนื่องเป็นสัญญาณว่าจะต้องเปลี่ยนชุดไส้กรอง Smart Chip ของเครื่องกรองน้ำ eSpring มีความทนทานต่อการใช้งาน โดยจะทำงานเฉพาะกับชุดไส้กรอง eSpring ซึ่งเป็นการรับประกันว่าเครื่องจะให้ประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด เครื่องกรองน้ำ eSpring คือความล้ำสมัยของเทคโนโลยีเพื่อน้ำสะอาด ปลอดภัย และรสชาติที่ดีขึ้นเพียงปลายนิ้วสัมผัส eSpring จาก Amway